เผยประโยคเด็ดดีเจแมนลั่นกลางศาลถ้าไม่ผิดใครจะรับผิดชอบ วันนี้วันที่ สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เมื่อเวลา สิบสามนาฬิกายี่สิบนาที ดีเจแมนพัฒนพล เดินทางมายังศาลอาญาถนนรัชดาเพื่อมาตามนัดสืบพยานโจทก์ในฐานะพยานคดีแชร์ลูกโซ่ Forex สาม ดี ข้อหาโดยทุจริตหลอกลวงร่วมกันนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จโดยประการที่น่าเสียหายแก่ประชาชน ร่วมกันกู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชนและร่วมกันฉ้อโกงประชาชนของนายอภิรักษ์โกดทิและพวกรวม ยี่สิบสี่ คน โดยช่วงบ่าย ดีเจแมน เดินทางมาถึงห้องสืบพยานที่ เจ็ดร้อยสี่ ด้วยสีหน้าผ่อนคลายมากกว่าเมื่อวาน และมีท่าทางที่สบายสบายซึ่งเป็นการเบิกตัวในฐานะพยานก่อนกล่าวกับศาลพูดให้คำสืบพยานโจกว่า ภรรยาของตนเคยโดนชักชวนให้ร่วมลงทุนแต่ไม่ได้ร่วมลงทุนไป โดยทุกวันนี้ที่โดนดำเนินคดีก็เพราะเพจหนึ่งออกมาแฉ ซึ่งเป็นการเต้าข่าว สร้างความเข้าใจผิดให้ครอบครัวของตนเองต่อสังคมโดยดีเจแมนถามต่อหน้าศาลว่าถ้าหากภายภาคหน้าศาลตัดสินให้ตนเป็นผู้บริสุทธิ์ แล้วใครจะรับผิดชอบเวลาชีวิตที่เสียไปตอนนี้ใครที่ทำผิดก็ขอให้รับผิด คนที่ไม่เกี่ยวข้องจะได้ออกไปใช้ชีวิตสักที นอกจากนี้ในห้องสืบพยานเดียวกันยังมีคนบันเทิงอย่างปราบปราบปดล ที่เดินทางมาร่วมฟังศาลพิจารณาสืบพยานโจกหลังหนึ่งในผู้ต้องขัง กูกี ภรรยาของตน โดนขังในข้อหาเกี่ยวข้องกับคดี Forex สาม ดี เช่นกัน ซึ่งทั้งคู่นั่งพูดคุยและมีสีหน้าไม่เคร่งเครียด รวมถึงบางช่วงเวลายังมีรอยยิ้มระหว่างที่สืบพยานเช่นกัน